เท่าไหร่นะ
30
เธอก็นับอย่างนี้ก็ได้ครับ1 2 3 4 5แล้วมีทั้งหมดกี่แถว1 2 3 4 5 เอ้า
5 แถวคุณหนูก็คิดแบบนั้นแหละ
ไม่ใช่ 5เนี่ย1 2 3 4 5 6 6แล้วมีทั้งหมด5แถว1 2 3 4 5 6 5 30
เอ้ยหนูก็คิดแบบนั้น
โอ้ไม่ต้องไปนับต้องรูปตรงนี้หรอก เนี่ยเรียกว่าไข่หนึ่งแผง นะครับเขาเป็นมันเป็นคำที่รวมกันมันเป็นคำที่ทุกคนรู้ว่าไข่หนึ่งแผง
พอแล้วขยะ
ตอนนี้ไข่หนึ่งแผงประมาณ มา
มาแล้วครับสีฟ้าสีฟ้า
แล้ว กูไม่ให้ตังค์เขาแล้วเนี่ยเพราะว่าฝ่ายการเงินคนใหม่อ่ะ เขามาแล้วเขาออกไปแล้วเหรอ เขามาแล้วเขาออกไปแล้ว ลืมแจ้งครูเขา ลงมานั่งที่รู้แล้ว อ่ะ30นะโอเคเชิญ
ครูคะขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ
คิดให้จบ เขาจะคิดต่อที่เร็วไปรีบไปรีบมาเร็ว คิดต่อนะคิดต่อนะ